900,000 บาท มีมากกว่า1,900,000 บาทไหมคะ1,910,000 บาทนะคะ สู้ต่อยกนะคะ Mercedes-Benz E 300ค่ะคันนี้ ต้องซื้อนะคะคันนี้1,910,000 บาท1,910,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
1,910,000 บาทนับสอง
นับสองค่ะ
เปลี่ยนค่ะ1,920,000ขอบคุณค่ะ1,920,000 1,920,000มากกว่าเชิญค่ะ1,930,000ขอบคุณค่ะ1,930,000ค่ะ1,930,000ค่ะ1,930,000 บาทมากกว่าเชิญนะคะ1,930,000ค่ะ1,930,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
1,930,000 บาทนับสอง
นับสองค่ะ
1,930,000 40,000 บาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ1,940,000 บาทราคาเปลี่ยนตอนนี้นะคะสู้ต่อยกค่ะ1,940,000 บาทค่ะ1,940,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
1,940,000 บาทนับสอง
นับสองค่ะ
มีมากกว่านี้ไหมคะ1,940,000 บาทนับ
สามลัมโบกินี่นะคะคันนี้หมายเลขทะเบียนจอจานหอหีบ5นะคะคันนี้ค่ะทะเบียนในวันที่ 17 นะคะ สิงหาคมค่ะ 2554 ค่ะ
มาดูลำดับที่3ค่ะประมูลที่12 ล้านค่ะ12 ล้านบาท
มีไหมคะ
มีไหมคะท่านใดเสนอราคาไว้เรียนเชิญเลยค่ะ Lamborghini ค่ะคันนี้กับ Gallardo 12 ล้านบาทมีไหมคะ
มีไหมคะท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถยกมือชูป้ายขึ้นมาได้เลยนะคะ
540 แรงม้าเลยนะคะตัวนี้เครื่องวางกลางค่ะพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ระบบขับเคลื่อนถ่ายน้ำหนัก4ล้อเลยนะคะ เกลราโดค่ะคันนี้หนึ่งท่านมีไหมคะ ท่านใดเสนอราคาได้เรียนเชิญเลยค่ะ
ที่หนึ่งผ่านครั้งที่หนึ่งค่ะ
12 ล้านบาท ผ่านครั้งที่2ผ่านครั้งที่
นะคะลำดับที่2และลำดับที่3ต่อมามาชมลำดับที่4กันต่อเลยค่ะ
เข้ากับเรากันก่อนเลยนะคะคันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่900,000 บาท
หนึ่งท่านค่ะ
900,000 บาทหนึ่งท่านขอบคุณค่ะมากกว่า900,000 บาทเชิญค่ะ900,000 บาท900,000 บาท902,000ราคาเปลี่ยนค่ะ902,000มากกว่าเชิญค่ะ902,000 902,000มีมากกว่า
เปลี่ยน
904,000 906,000ด้านหน้าค่ะ906,000 1,280,000 บาทนับสอง
หนึ่งค่ะ นับสอง
1,290,000 1,300,000 บาทราคาเปลี่ยนด้านนี้ค่ะ
เปลี่ยน
20,000 บาทราคาเปลี่ยนค่ะ1,320,000 บาทค่ะ1,320,000 บาท1,320,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
1,320,000 บาทนับสองค่ะ
130,000 บาทนับ ยินดีด้วยนะคะจบไปที่ราคา1,330,000 บาทค่ะผู้ประมูลได้นะคะป้ายหมายเลขค่ะ
ประมูลอยู่ที่ 900,000 บาท 900,000 บาทมีไหมคะท่านใดเปิดราคานี้ได้เชิญ5 8 5 6 0 6 2 6 4ค่ะ5 6 4ค่ะ6 6ด้านในค่ะ 5 6 5 6 8 5 6 8 7 0ค่ะ 2ค่ะ74ค่ะ574ค่ะ 5 7 7 6 7 4 7 6 7 8ค่ะ5 7 8 7 8 8 0 แล้วค่ะ 82ค่ะ5
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
8 2 8 4ด้านในค่ะ 5 8 4 8 4 8 6 8 6 8 8 5 8 8 9 0 9 2 5 9 2 9 2 9 4 9 6 9 6 9 8 5 9 8 5 9 8 6 8 6 2 2 4 000 6,000 8,000แล้วค่ะ6
เปลี่ยน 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 เปลี่ยนค่ะ
8 0 0 6 8 0 0 6 8 0 0นับหนึ่ง 6 แสน 1 6 แสน 1 2 000 ค่ะ1
นับหนึ่งนับหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยน
2 1 4 6 1 4 1 4 1 6 1 6 1 8 6 1 8 6 2 0 6 2 2 6 2 4แล้วค่ะ6
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
2 9 4 0
เปลี่ยนเปลี่ยน
6 2 6 6 2 8 ด้านหน้า 6 3 0ในเป็นค่ะ6
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
3 0 6 3 2ค่ะ 6 3 3 2ค่ะ 6 3 4 6 3 6 6 3 8ด้านหน้า6
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
3 3 8 8 0 6 3 8 6 3 8 6 3 8 6 3 8 6 4 0 6 4 2 6 4 4 ค่ะ6
เน้น เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
4 6 6 4 8 6 4 8 6 5 0ไหมคะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้ 6 5 0 ขอบคุณค่ะ 6 5 2 6 5 4ด้านหน้าค่ะ 6 5 4 6 5 6แล้วค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
5 8ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
6 6 0 6 6 2ไหมคะได้ 6 6 4แล้วค่ะ6
เปลี่ยนเปลี่ยน
6 4 6 6 6 ไหมคะ 6 6 6 6 6 8 6 6 8 6 7 0 6 7 2ค่ะ6
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
7 2,000 6 7 2,000 6 7 4 แล้วค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
7 4 7 6ไหมคะซื้อได้นะ6 7 4 9 7 6 7 8ขอบคุณค่ะ6
เปลี่ยนเปลี่ยน
7 8ค่ะ6 7 7 8,000 7 8 8 0แล้วค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
8 8มากกว่าเชิญค่ะยังได้6 8 6 8 6 8 8บาทมากกว่าไหมคะ6 8 6 8 6 8 8
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะ
6 8 2 8 4ในเต็มค่ะ6 8 4 6 8 8 4 0 8 4 8 6แล้วค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
8 6 8 8ด้านหน้า 6 8 8 8 8 9 0แล้วค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
9 6 9ยังได้นะ 92ไหมคะ6
เปลี่ยนค่ะ
9 2 9 2 9 4ด้านนี้ค่ะ6 9 4 9 4 9 6ในเต็มค่ะ 6 9 6ค่ะบาทนับ 2 724,000ค่ะ724,000
เปลี่ยนค่ะ นับสองเปลี่ยน
724,000 บาทนับ 1 726ค่ะ726,000
เปลี่ยนค่ะ
726,000บาทนับ1
หนึ่งค่ะ
726,000บาทนับ 2 726,000บาท 728ค่ะ30ไหมคะเพื่อนๆ
นับสอง เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
720 ขอบคุณค่ะ730,000บาทยังได้ยังได้730,000บาท730,000บาทนับ1
นับหนึ่งค่ะ
730,000บาทนับ 2 730,000บาท
นับสองค่ะ ด้านนู้นนะคะ
732ขอบคุณค่ะ732,000ราคาเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
734ค่ะ734,000 734,000บาทนับ1 734,000บาทนับ 2 734,000บาทนับ3
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาชมกันต่อเลยค่ะมาชมกันต่อเลยนะคะ